แค่อยากให้รู้ว่าถ้า skin ไม่สวยจริงก็ไม่ยอมให้เป่าบินให้มันแย่แย่แย่
列阵在南。
ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะป้าแพทก็อยู่เกม HOK นะคะหรือว่า ROV นะกับตัวนี้นะคะ skin นะคะ skin สไนเปอร์เทพนกฟินิกซ์นะคะ ก็ ID นี้ก็เป็น ID หนึ่งที่แบบเป็นตัวละครใน ID ที่ป้าแพทขายอยู่นะคะ ถ้าใครอยากได้อยากรู้ก็อยากได้ID นี้นะคะก็สามารถไปดูที่คลิปได้เลยนะว่า ราคาเท่าไหร่ skin นี้นะคะไม่ใช่ skin นี้ ID นี้นะคะก็นั่นแหละค่ะมาเจอกันเลยก่อนนะว่าจะโหดหรือเปล่านะคะก็ไม่เน้นโหดหรอกเน้นสวยนะคะโอเค นี่มาแล้วมาแล้วยั่วๆเลยนะคะ skin ของเรานะตัวนี้มันชื่อว่า เอลสู
敌军还有5秒到达战场。
ไม่ใช่ เอลสูมันเป็นชื่อใน ROV ใช่ไหมแต่เกมนี้มันชื่อหลี่ไปหรือไปหลี่สักอย่างนั่นแหละมันมี2ตัวเป็นพี่น้องค่ะ อีหลี่ไปกับไปหลี่เนี่ยมันชื่อของมูหลาดกับตัวนี้ค่ะในเกมนี้นะเอาว่าสับสนป้าแพทสับสนนิดนึงว่าหรือว่าอะไรหรือว่าเป็นตัวใช่ใช่ป้าแพทก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้นานแล้วนะคะก็
相貌皆
นั่นแหละแล้วก็ ID นี้นะคะถึงจะเป็นชื่อจีนแต่นี้นะคะแต่เขาเป็นคนไทยนะคะเป็นคนไทยแต่เขาแค่อาจจะอ่านจีนเขาจะแบบไปเรียนที่จีนหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะคะแต่เขาเป็นคนไทยนะคะเป็นไงคะการเล็งสวยไหมดูการเล็งดิสวยใช่ไหมเลยอะดูนี่คุณเดี๋ยวว่าจะเล็งให้ดูใหม่นะแบบดูมีแบบนกเห็นไหมนกฟินิกซ์แบบนกฟินิกซ์เพอแบบ อ้าแขนอะไรเงี้ยยังโหดเลยอะค่ะดีปะล่ะดีปะล่ะนี่ปะล่ะก็แพ้ก็อย่างที่บอกเล่นไม่เป็นหรอกเล่นไม่เก่งหรอกนะคะอาศัยยืมหลานเขามาเล่น
出现在别出声。
<laughs> skin เขาสวยอ่ะดูดิลูกธนูก็ลูกแบบลูกปืนออกไปก็สวยนะคะคุณดูดิดูดิ บอกไปโอ้โหแม่นปะล่ะคะบอกเลยนะคะว่ามือ sniper ในตำนานนะคะยิงป๊อปเล็งปุ๊บคือถูกคือโดนคือโดนคือโดนคือเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยค่ะ บอกเลยนะคะบอกเลยว่าโปรล็อกเป้ายังเรียกพี่ค่ะประแพทยิงนี่คือแบบแม่นโดนทุกนัดค่ะสังเกตได้เลยนะคะไม่ใช่การโมนะคะนี่คือเรื่องจริงผ่านจอ
队长好像又要发言了，
ไม่ใช่
先走一步喽。
ไม่ใช่นี่ขอสักตบขอสักตบขอสักตบยิงผิดยิงผิดสปอร์ตยิงผิดยิงผิด สักตบก็ไม่ได้
告诉你个秘密，我仍是队里唯一一个会做饭的人。
คิดจะมากดคนอย่างป้าแพทแต่มันยังเร็วเป็นล้านปีจะหนูกล้าดีมากดป้าจะขอจะเปี้ยงสักขอสักเปี้ยงสักหมันไส้ขออีกสักเปี้ยงขออีกสัก
别
อะไรอะไรอะไรอะยังไงอะนี่กระโดดอัดฝาจริงสวย2 รุม 1เคยกลัวที่ไหนเล่ามาสิคะ คนอย่างป้าแพทเนี่ยกูตายมึงเจ็บกูก็ยอมอะแต่ขอให้มึงยังเจ็บอะ ไม่ยอมตายฟรีค่ะอย่างน้อยฝั่งตรงข้ามต้องเจ็บค่ะมึง ไม่เคยกลัวใครไม่เคยกลัวใคร
淡定。
คนจริงอย่างป้าแพทนี่ไม่ต้องแอบยิงฟรีอีสปอร์ตเว้ยมันถึงได้โหดๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฝั่งนั้นก็มีมือ snipe เหรอ เจอแล้วกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้วฝั่งนั้น snipe skin ไม่แพงมา skin ไม่แพงอ่ะเอาอะไรมาสู้เรา skin ไม่แพงอ่ะอย่าเอาอะไรอย่า
螳螂
skin ไม่แพงโอ๊ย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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
后这个。
ทำไมกระโดดกลับหลังไม่ข้ามกำแพงวะ
螳螂捕蝉，朱雀在后了。
ก็อย่างที่ว่าแหละคุณสายซุ่มฆ่ามันก็จะแบบมันก็จะแบบน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะคะแต่ก็ยังขอยิงฟรีอีสปอร์ตยิงฟรีอีสปอร์ตขอสักป้าบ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 สวย
就是保
บอกเลยค่ะว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห มึงจะเอาเอลสูมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ
朱雀在后了。
จะบวกเหรออยากไฟเหรอ ฮะ skin เรานี่ skin ล็อกเป้านะเว้ยในตำนานเทพเฟนิกซ์ในตำนานล็อกเป้านะเว้ย กล้าดียังไงมายิงเราเกือบตาย
向导先行。
การที่มีเอลสูอยู่ก็มันแบบมันทำให้กดศัตรูได้นะแต่เราต้องวงเล็บด้วยว่าเอลสูต้องยิงแม่นอะ
螳螂捕蝉，朱雀在后了。
ถ้าเอลสูเป็นเหมือนป้านี่คือแบบทีมไม่ต้องการเอลสูอะค่ะบอกเลย กดใครไม่ได้อะบอกเลยเส้นแบบเนี้ย แล้วก็ตัวนักเวทที่ปวดที่สุดคือเปต้านะตรงนั้นเนี่ยลุงแก่ๆเดินตามก้นป้าแพทอะ
队长好像又要发言了，
ปวดนะนั่นปวดมากนะ
先走一步了。
slow แบบยับยับนะตรงนั้นอะ slow ที่สุดในเกมอะ
保持分寸，
ยิงช่วยสวยยังไง
就是保持美感。
ยังไง ไม่โดนไม่โดนโอ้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  ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย ช่วยเพื่อนไม่ได้อะคุณเล่นไม่เป็นแล้วอะแพ้แน่ๆโอ้โหโอ้โห
子弹上膛的声音，是我唱歌的先兆。
ยังไงอะยังไงอะทาไม่ใช่ทาร่าตัวนั้นไม่ชื่ออะไรวะ เฮ้ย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 มึงจะเอากูให้ได้ใช่ไหมเนี่ยไอ้มาหลอก เธอ
淡定。
ป้าแพทบอกไปเลยนะคะว่าคลิปนี้ไม่คลิปแบบโชว์ skin เฉยๆนะคะไม่ได้แบบขอสักป้าบขอสักป้าบมึงเล่าเหรอ รู้จักป้ามือสไนเปอร์เทพในตำนานรู้จักป้ารู้จักไม่โดน รู้จักป้ามือสไนเทพมือสไนเทพในตำนานรู้จักป้ากราบตีนกู เอากราบรถกูไงกราบปืนกูเป็นไงเรามือสไนเปอร์เทพในตำ
保持分寸，就是
นาน โปรล็อกเป้าในตำนานรู้จักเป้าเป็นไงล่ะสกอร์ 5-2 แล้วค่ะก็ถึงจะบอกว่าไม่ได้มาโชว์แบบ มาโชว์สไนเทพแต่แบบมันก็ยิงแม่นมากคุณเอาคนมันเก่งอ่ะเนาะ
朱雀在后了。
อ้าว
淡定。
An enemy has been slain. Unstoppable. An ally has been slain.
螳螂捕蝉，朱雀在后喽。保持分寸，就是保持美感。
Your turret has been destroyed. An ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
向导先行。
Your turret has been destroyed. Killing spree.
โหเดี๋ยวแพทไล่ซูมจนวินหัวมาแล้วเนี่ย ยังไม่ชนะสักทีเลยเนี่ยผ่านมาตั้งแบบ12 นาทีแล้วขอจบได้ไหม อะไรเฮ้ยไม่โดนไม่โดน
绝不会在这个
เอา
发出悲鸣。
ทำไมมันเห็นนะ
发起进攻。
ชุลมุนวุ่นวายแบบนี้ป้าแพทชอบขอเลย
保持分寸
ยิงสักโดนไปที1 เม็ด
就是保持美感。
ชุลมุน
螳螂捕蝉，
วุ่นวายเราชอบเดี๋ยวนะ
朱雀在后喽。
เราชอบเราชอบเราชอบสวย อุ้ย อะไร
保持分寸。
อะไรอะไรจะยิงเพื่อนเราหรอจะยิงเพื่อนเราหรอ อะไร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 ยิงมันยิงมันเพื่อนยิงมันยิงมันยิงโอ้โหโอ้โห ทุเรียนโหดมาก ทุเรียนห้าวมากทุเรียนห้าวมาก เอาว่ะเอาว่ะทุเรียนมาว่ะสวยเอาเอ็นดีกว่าไหมว่าเอ็นได้ไหมเอ็นได้ไหมสตูนหมดแล้วหมดทีมแล้วสตูอ่ะ จบแล้วก็จบนะเพื่อนนะอะไร อะไรเอเลนดอร์อะไรเอาไม่โดน
好像又要发言了。
ทุเรียนโอ้โหทุเรียนห้าวมาก ทุเรียนตบเอเลนดอร์ อ้าวสตูกดยอมแพ้เหรอ ยังไงกดยอมแพ้เถอะนะ เอ้ยมันจบแล้วโอ้ย นี่แหละคุณคลิปนี้ก็มาโชว์ทุเรียนนะคะว่าทุเรียนเก่งมากไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เล็งเล็งเล็งโอ้ย
告诉你个秘密，
โปรล็อกเป้าเรานี่ใช้ไม่ได้การเลย
我仍是队里
ยิง
唯一。
เดี๋ยวไปยิงป้อมดีกว่าว่ะคุณเดินไปยิงป้อมดีกว่านี่ง่ายกว่าเยอะเลยนี่นี่เนี่ยเนี่ยยิงทีละพันจบ นี่ค่ะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากไม่คิดเยอะ จบคลิปชิวๆสวยๆหวานๆเทพฟินิกซ์นะคะ
维特鲁威人。
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนคะชอบหรือเปล่าคะคลิป skin ของสไนเปอร์นกเฟนิกซ์นะคะถ้าชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยขอ80ไลค์จะได้เป็นคลิปต่อไปนะคะยังไงก็บ๊ายบายโชคดีเจอกันไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์ดิ เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้ำเด้อไปแล้วเมื่อ ไปเฮแล้วต้องเสียใจ ต่อจากนี้พอกันที่ไปให้บายขอเก็บเงินให้ซาใจ ไว้เป็น skin ใหม่ของเธอ